สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะฮะ
ครับ
วันนี้มากัน2คนนะฮะ
ใช่ครับ
ก็คงพอจะคาดเดาได้ว่าอีกคนหนึ่งคือคุณธีระนั้นยังไม่หายดี นะยังไม่หายดีนะครับ
เสียงยังแหบอยู่
เสียงไม่มีเลยเขาบอกเสียงไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ใช่ฮะ
โอ้โห
ตั้งแต่เช้านะฮะลาตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ไม่ได้มาทำรายการนะครับบวกกับวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
ก็เป็นวันเด็กด้วย คุณธีระก็ต้อง รักษาตัวให้หายเพื่อที่จะได้พรุ่งนี้จะได้พาลูกพาเต้าไป เที่ยววันเด็กใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
วันนี้เข้าใจว่าคงจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้านทั้งวันทั้งคืน นะก็พักผ่อนให้หายนะฮะหายทันพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้ก็วันเด็กแห่งชาติแล้วนะฉะนั้นช่วงเวลาจากนี้ไปเราสองคนก็มาสรุปข่าวคราวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนะฮะจนถึงตอนนี้นะครับ
ใช่ ครับ
ภาพที่เห็นล่าสุดในโปรยข่าวนั้นก็เป็นภาพความรุนแรงที่ถ่ายโดยประชาชนแถวนั้นนะครับก็คือที่ปทุมธานี
ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้ปทุมธานีเนี่ยนะครับกลุ่มกปปสนะครับ ของปทุมนำโดยหลวงพ่อพุทธอิสระ แล้วก็คุณอรรถพลอนุโนรสนะครับแกนนำกปปสปทุมธานีได้รวมตัวกันที่เกาะกลางถนนสี่แยกบางคูวัดตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับแล้วก็เคลื่อนขบวนรถนะครับ100 กว่าคันนะครับยาวกิโลกว่ามีรถติดเครื่องขยายเสียงเชิญชวน แล้วก็ปราศัยเชิญชวนให้ประชาชนออกมาร่วมชุมนุมขับไล่รัฐบาล โดยมีจุดหมายต่อไปที่ตลาดพูนทรัพย์หน้าหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีนะครับหน้าโรงหนังเมเจอร์แล้วย้อนกลับมาที่สี่แยกบางคูวัดเหมือนเดิมโดยจะใช้เวลาทั้งวันในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับตลอดเส้นทางก็มีคนออกมาร่วมด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเพราะว่าปทุมธานีก็ทราบ
ครับ
เป็นพื้นที่สีแดงหรือว่าพื้นที่ของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับนี่ฮะ
ใช่ แล้วนี่แหละครับ ก็มีบางช่วงบางตอนนะครับที่ ขบวนของกปปสเนี่ยพอไปถึงย่านลำลูกกาเนี่ยนะครับปรากฏว่า มีกลุ่มของนายโกตีนะฮะ นายโกตี ก็นำมวลชนที่เรียกว่าเสื้อแดงกวป ไปดักรออยู่นะครับแล้วก็มีความพยายามที่จะ เข้าไปปะทะกับกลุ่มกปปส
ใช่ครับ
ตำรวจพยายามกันนะฮะแต่ว่ามีรถคันหนึ่งเนี่ยหลุดเข้าไปได้ แล้วก็มีเหตุการณ์อย่างคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้น
ก็คือ ขบวนของกปปสเนี่ยนะครับเขาก็เคลื่อนไปนะครับ
ครับ
และพอมาถึงที่อนุสรณ์สถานรังสิตตรงนี้เป็นจุดที่คนเสื้อแดงปักหลักชุมนุมอยู่ ก็มีการเริ่มจะรุนแรงด้วยการใช้เครื่องขยายเสียงด่าทอกันไปมานะเริ่มต้นแบบนั้นนะครับ ตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็พยายามกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ให้เผชิญหน้ากันไปมากกว่าการด่ากันไปมา ทางกปปส.ก็เลี่ยงเส้นทางไปทางอื่น แต่มวลชนเสื้อแดงก็ขับรถติดตามไป แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น
อืม
มีเสียงระเบิดจากประทัดยักษ์ทำให้รถตู้ของกลุ่มกปปส.โดนยิงทะลุกระจก
อืม
นะครับ พอสิ้นเสียงปืนแล้วไปตรวจสอบดูเบื้องต้นก็มีคนบาดเจ็บ4คน มีนักเรียนชายคนหนึ่งอายุ16ปีโดนลูกหลงนะครับ เป็นสะเก็ดประทัดยักษ์เข้าที่ขาซ้าย มีคุณสุติวัฒน์ทิมาอายุ45ปีถูกยิงเฉี่ยวหัวไปนะครับ นายประหยัดนาคปลงอายุ36ปีก็โดนนะฮะ รายที่4เนี่ยไม่ทราบชื่อ ก็ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
จากการถูกประทัดยักษ์นะครับ
อืม
ซึ่ง ตำรวจแถวนั้นก็เป็นท้องที่สภ.คูคตปทุมธานีก็บอกว่านะครับตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นนะฮะ ก็ตรวจสอบแล้วก็พยายามหาว่าใครเป็นผู้เริ่มต้นนะครับ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มาจากมวลชนของทั้งสองฝ่ายกระทบกระทั่งกันนะครับ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าตำรวจจนป่านนี้เนี่ยรู้หรือยังว่าใครเป็นคนที่ริเริ่ม
เออ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุตลอด
ครับ
นะครับแต่พอมีการยิงกันตำรวจบอก ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามันมาจากไหน
อืม
ดูไม่ออกมันเริ่มต้นมาจากไหน
แต่ว่ารถตู้คันนี้เป็นรถตู้ของกลุ่มกปปสนะ ที่มีรอยกระสุนถูกยิงเนี่ยนะฮะ นี่แหละครับ คือทางกปปสเขาก็รณรงค์ เคลื่อนขบวนไปรณรงค์ตามปกติแต่ว่ามีกลุ่มกวป วุฒิพงศ์กฤชธรรมกุลหรือว่าโกตีเนี่ยพยายามจะเข้าไป
ครับ
นะฮะแม้กระทั่งตำรวจพยายามที่จะ กันไม่ให้สองกลุ่มมาเจอกันแต่ว่า ฝ่ายที่จะเข้าไปหากปปสเนี่ยกลับเป็นฝ่ายของเสื้อแดงก็คือฝ่ายของโกตี มันก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นี่แหละฮะ แล้วก็อันนี้เหตุการณ์ที่ปทุมเนี่ยประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับ อีกมุมนึงเนี่ยวันนี้ กลุ่มกวป.ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับโกตีนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นแกนนำคือนาย
ครับ
มาลัยรักษ์ทองชัยโฆษกกวป.ก็นำกลุ่มมวลชนกวป.อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปที่หน้า DSI นะฮะแต่ว่านี่ไม่ได้ไปป่วนไปให้กำลังใจอธิบดี DSI ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีการไปยื่นหนังสือร้องทุกข์กล่าวโทษตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในข้อหาร่วมกันกระทำความผิดฐานกบฏต่อ DSI ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ชุมนุมกลุ่มกวป.เนี่ยได้มีการแสดงสัญลักษณ์ตะโกนให้กำลังใจการทำงานของ DSI กรณีที่มีการสอบสวนแกนนำกปปส.แล้วก็สนับสนุนให้ DSI เดินหน้าออกหมายจับแกนนำมาดำเนินคดี นี่ฮะ ก็ แยกเป็น2กลุ่มวันนี้กลุ่มหนึ่งก็ไปป่วน กปปส.ที่ปทุมอีกกลุ่มหนึ่งก็มาให้กำลังใจ DSI
ใช่ครับ นี่นะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
นะวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับล่าสุดทาง สำนักข่าวอิสลาตอนต้นนะฮะตอนต้นของข่าวนี้เนี่ยนะฮะก็มาจากสำนักข่าวอิสลานะฮะ www.islanews.org นะครับ ก็ได้รายงานว่าเมื่อวานนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งทั้ง 5 คนนะครับได้ลงนามในหนังสือลับด่วนที่สุดถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตรขอให้พิจารณาเลื่อนการเลือกตั้ง ออกไป เนื่องจากเห็นว่ามีข้อเท็จจริงหลายอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าหากมีการจัดเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์จะเกิดปัญหาขึ้นรวมทั้งไม่แน่ใจว่าเมื่อเลือกตั้งไปแล้วจะเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้เนื่องจากสสที่เลือกมาจะไม่ครบจำนวน 95% ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดทำให้ไม่สามารถเปิดประชุมได้ดังนั้นถ้ามีการเลือกตั้งไปในสภาพการแบบนี้จะทำให้สูญเสียงบประมาณจำนวนมากซึ่งอำนาจการพิจารณาเลื่อนการเลือกตั้งเป็นอำนาจของรัฐบาลสามารถกระทำได้โดยการออกเป็นพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมในการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่นะครับ แหล่งข่าวบอกว่ามีแนวโน้มนะครับที่คณะรัฐมนตรีจะส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาชุดใหญ่พิจารณาเพราะรัฐบาลสามารถออกเป็นพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมในการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ยืนยันสำนักข่าวอิสราว่ากกต.ทั้ง 5 คนลงนามในหนังสือร่วมกันเพื่อเสนอความเห็นเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งต่อคุณยิ่งลักษณ์ตามที่มีข่าวจริง และขณะนี้กกต.อยู่ระหว่างขั้นตอนการประสานงานเพื่อขอเข้าพบคุณยิ่งลักษณ์ในสัปดาห์หน้า ช่วงเวลาบ่ายโมงของวันนี้นะฮะกกต.มีนัดประชุมวาระพิเศษ 3 ประเด็น 1. เรื่องหนังสือที่สตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินส่งมาให้ทบทวนการจัดการเลือกตั้ง 2. กรณีที่ศาลฎีกาได้ปฏิเสธคำร้องของผู้สมัครสสใน 28 เขต 8 จังหวัด 3. การประเมินสถานการณ์ปัญหาทางการเมืองและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรรุนแรงที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดการเลือกตั้งหรือไม่นะครับเบื้องต้นอาจารย์สมชัยบอกว่า ก็คาดว่าหลังการประชุมถ้าได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วกกต.คงจะต้องไปเข้าพบกับครม.เพื่อปรึกษาหารือร่วมกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเพราะตามพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งที่มีผลบังคับใช้อยู่ในขณะนี้นายกและประธานกกต.ถือเป็นผู้รักษาการการเลือกตั้งให้เป็นไปตามกฎหมายฉบับนี้ส่วนผลการหารือร่วมกันจะเป็นอย่างไรนั้นคงได้คำตอบที่ชัดเจนหลังจากมีการประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นี่ฮะ ก็ยอมรับว่าทำหนังสือถึงคุณยิ่งลักษณ์แล้วขอให้เลื่อนเถอะ
เนี่ยฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ วันนี้หลังการประชุมอาจารย์สมชัยก็ยกเหตุผล6ประเด็นขึ้นมาชี้แจงซ้ำอีกนะฮะ
ครับ
ก็คือ6ประเด็นที่ให้มีการเลื่อนเลือกตั้งเนี่ยก็เพราะว่ากรณี 28 เขตใน 8 จังหวัดไม่มีผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตหากเลือกตั้งไปประกาศผลสสก็ไม่ถึง95%เปิดประชุมไม่ได้อันนี้ก็
อืม
อย่างที่คุณกนกพูดไปเมื่อสักครู่นะฮะ 22 เขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครสสเพียงคนเดียวถ้าเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ผู้สมัครอาจจะได้คะแนนเสียงไม่ถึง20%ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่อีกหลายครั้งเปลืองงบประมาณ สถานการณ์การเลือกตั้งมีแนวโน้มจะเกิดความรุนแรงขึ้นการหากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอันนี้เป็นปัญหาสำคัญกกต.ไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการต่างๆในการสนับสนุนคนและสถานที่คาดว่าจะขาดกรรมการประจำหน่วยอีกเป็นแสนคนจะกระทบต่อการจัดการเลือกตั้ง ประเด็นที่ 5 คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน มีหนังสือขอให้กกต.พิจารณาทบทวนเพราะเกรงว่าไม่คุ้มกับงบประมาณ 3,885 ล้านบาทในการจัดเลือกตั้ง แล้วก็ประเด็นสุดท้าย การเลือกตั้ง ในสภาพการที่ 28 เขตเลือกตั้งของภาคใต้ไม่มีผู้สมัครรับเลือกตั้งนั้นอาจทำให้การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ถูกตีความว่าไม่ได้เป็นการเลือกตั้งทั่วไปและขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 108 นะฮะที่กำหนดให้วันเลือกตั้งต้องเป็นวันเดียวทั่วราชอาณาจักร นี่ก็เป็นเหตุผลชี้แจงเพิ่มเติม 6 ประเด็นนะฮะ
อืม
ดังนั้นตรงนี้ก็ต้อง เสนอไปแล้วเนี่ยต้องดูว่านายกจะสนองหรือเปล่า แต่ว่าหนังสือของสตง.ก่อนหน้านี้สำนักข่าวอิสราก็ได้รายงานเช่นเดียวกันว่ามีไปตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม
อืม
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยส่งไปที่ประธานกกต.และก็ ในเนื้อหาของหนังสือเนี่ยนะฮะ นอกจากจะมีความกังวลกับงบประมาณ 3,885 ล้านบาทแล้วเนี่ยนะครับ ว่าจะสูญเปล่า โดยไม่ได้ผลตามเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้องมีการจัดการเลือกตั้งทั่วไปอีกหลายครั้งในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินจำนวนมากนะฮะ ดังนั้นก็เลยส่งหนังสือให้กกต.นั้นทบทวนการเลือกตั้ง มันก็เลยเป็นประเด็นที่มีการประชุมกันวันนี้
อืม
แต่ดูท่าทีนายกตอนเช้าที่ ตั้งวงให้สัมภาษณ์สื่อนี่
ยังไงฮะ
เดินหน้าเลือกตั้ง
อืม
ที่ให้สัมภาษณ์นี่นะฮะ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ยังให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ว่า ตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการ ก็ต้องปฏิบัติ ตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาที่มีออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเลื่อนการเลือกตั้งได้อะไรต่างๆนะฮะ มีเสียงคุณยิ่งลักษณ์เดี๋ยวลองฟังดู
ดิฉันไม่ขออนุญาตแก้คำนะคะว่ายืนยันเดินหน้าเลือกตั้งดิฉันเรียกว่าเราเป็นหน้าที่ที่เราทำงานร่วมกันเราแก้ปัญหาร่วมกันเถอะค่ะถ้าติดอะไรก็คงต้องมาคุยกันแล้วจริงๆแล้วก็อยากขอร้องว่าทุกๆฝ่ายที่มีหน้าที่ถ้าเรามาพยายามอย่างเต็มที่แล้วเรามาแก้ปัญหากันดีกว่าใช้คำนี้จะดีกว่านะคะ ดิฉันไม่สามารถพูดคำนี้ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วในส่วนของการเลือกตั้งนะคะผู้ที่เป็นเจ้าภาพในการเลือกตั้งคือทางกกต.เรามีหน้าที่ในการประสานงานแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางกกต.ค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นกิจการเลือกตั้งมาแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะขอเรียนนะคะเพราะว่าหันมาทางรัฐบาลฝ่ายเดียวคงจะค่อนข้างลำบากยากหน่อยค่ะเราก็บอกเรียนแล้วว่าเราก็ยินดีถ้าภายใต้ข้อกฎหมายที่เราทำได้เราก็ยินดีอยู่แล้วอะค่ะนะคะค่ะ
แต่วันนี้ทุกฝ่ายเหมือนกับว่าพุ่งมา ตรงที่รัฐบาลโดยตรงอะค่ะล่าสุดสตงเองก็บอกว่าอยากให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปให้ออก
ก็ดิฉันเองก็อยากจะเรียนถามนะคะว่าอย่างที่เรียนว่าข้อกฎหมายอะไรใครมีข้อกฎหมายช่วยแนะนำวิธีนะคะแล้วก็ เรื่องของการที่ถ้าเราไม่มีการเลือกตั้งเกิดเดดล็อกขึ้นมาแล้วเราจะบริหารประเทศอย่างไรเราจะสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรแล้ววันนี้สิ่งที่นักลงทุนจะบอกว่านักลงทุนความเชื่อมั่นอยู่ตรงไหนสิ่งที่มันต้องเป็นคำตอบหลายๆคำตอบด้วยอะค่ะนะคะค่ะดิฉันมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบที่จะต้องทำในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ต้องปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งดิฉันเองไม่สามารถจะปฏิเสธงานนี้ได้แล้วดิฉันเองต้องมีหน้าที่ตามกระบวนการกฎหมายถ้าไม่งั้นดิฉันก็ต้องถูกว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นมันจึงเป็นนกลไกที่ไม่สามารถที่จะขยับได้ถ้าจะขยับต้องขยับด้วยกันทั้งหมดค่ะกลับมานั่งคุยกันทั้งหมดทั้งกลุ่มทุกกลุ่มมาคุยกันและผู้อำนวยความยุติธรรมต้องมาคุยด้วยค่ะไม่งั้นไปไม่ได้ต้องขอเรียนอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนความในใจแล้วก็เล่าให้กับทางสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนในโอกาสนี้ฉันเองก็ขออนุญาต
นี่นะฮะ ก็ฟังแบบนี้แล้วก็ ดูเหมือนว่าข้อเสนอของกกต.ที่เสนอไปยังนายกนั้น ไม่รู้ว่าจะได้รับการตอบสนองหรือเปล่า
ก็ต้องรอพบกันใช่ไหมฮะเพราะน่าจะกกต.ทำหนังสือไปแล้วสตง.ก็ทำหนังสือไปถึงคุณยิ่งลักษณ์ด้วย
ครับ ครับ
นะก็เป็นหนังสือคล้ายๆกับที่ทำมาถึงกกต.นะครับก็คือเน้นเรื่องห่วงใยการใช้จ่ายงบประมาณนะครับ 3,885 ล้าน นะ เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ